พระธาตุเรณูสร้างราวปีพุทธศักราช 2460 ถึง 2463 องค์พระธาตุจำลองมาจากพระธาตุพนมองค์เต็ม ก่อนที่กรมศิลปากรจะเข้ามาบูรณะในปีพุทธศักราช 2493 แต่มีขนาดเล็กกว่า ภายในบรรจุพระไตรปิฎก พระพุทธรูปทองคำ พระพุทธรูปเงิน และของมีค่าที่ประชาชนมีศรัทธาบริจาค ต่อมาได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุในปีพุทธศักราช 2559 ภายในโบสถ์เป็นที่ประดิษฐานพระองค์แสน พระคู่บ้านคู่เมืองเรณูนคร พระพุทธรูปศิลปะแบบลาว ปางสมาธิ พุทธลักษณะสวยงามมาก บริเวณวัดมีลานวัฒนธรรมผู้ไทยเรณูนคร โรงละครไว้คอยต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองและนักท่องเที่ยว ทั้งยังมีร้านจำหน่ายสินค้าโอท็อป และผ้าพื้นเมืองที่ไม่ควรพลาดเลือกชมเลือกอุดหนุนอย่างยิ่ง พระธาตุเรณูนอกจากจะเป็นพระธาตุประจำเมืองเรณูนครแล้ว ยังเป็นพระธาตุประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันจันทร์ด้วย ซึ่งเชื่อว่าสอดคล้องกับลักษณะอ่อนช้อย สีสันนุ่มละมุนสบายตา แต่เปลี่ยนไปด้วยความสง่างาม ตามรูปแบบศิลปะล้านช้าง เปรียบดังอาชาไนยต้นพานะประจำพระจันทร์ และนอกจากนี้ตัวของพระธาตุเองยังหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ซึ่งเป็นทิศประจำของผู้ที่เกิดวันจันทร์ เรณูนครยังเป็นที่ร่ำลือวัฒนธรรม ศิลปหัตถกรรม เครื่องแต่งกายต่างๆ การฟ้อนรำ กิจกรรมต่างๆของชาวบ้าน ล้วนแล้วแต่มีความโดดเด่นขึ้นชื่อ สวยงามผ่องใส มีเสน่ห์ ดึงดูดให้ผู้ที่ได้รู้จัก เปรียบเสมือนพระจันทร์บนท้องนภา ที่ไม่ว่าใครก็ตาม อยากที่จะหมายปอง พระอรหันต์ประจำทิศได้แก่ พระอัญญาโกณฑัญญะ ซึ่งถือเป็นผู้รู้แจ้งเห็นธรรมมาช้านาน แผ่นดินนี้จึงมีแต่ความสงบสุขจากอิทธิพลของเทวดาประจำวัน ได้ส่งผลให้ผู้ที่ถือกำเนิดขึ้นในวันจันทร์ เป็นผู้ที่มีนิสัยอ่อนโยน มีเมตตากรุณา ขี้สงสาร ต่อผู้ที่ด้อยกว่า เป็นผู้เปี่ยมด้วยความกตัญญู มีจิตใจผ่องใส มีความรักในเพื่อนมนุษย์ มีความอ่อนโยน ยากที่จะตกทุกข์ รูปร่างหน้าตาแต่งแต้มไปด้วยเสน่ห์ ช่างคิดช่างฝัน หวั่นไหวง่าย แต่ที่เข้มแข็งเมื่อสถานการณ์บีบบังคับ ขอบคุณที่มาจากหนังสือไหว้พระธาตุประจำวันเกิด 7 วัน 8 พระธาตุ โครงการพัฒนาและส่งเสริมการท่องเที่ยวพระธาตุสำคัญจังหวัดนครพนม